โอ้เสียงเสียง
ใช่ค่ะเสียวค่ะ
อืม
จะเป็นเที่ยว
หัวต่ำอะไรคะอืมอ๋อครับ
ที่นี่เขาปลูกฝิ่นกันนะสมัยก่อนอย่างนี้ พระเจ้าอยู่หัวรูปภาพที่นี่ก็ก่อน
มากเลยให้ทิปครับ
สองก็เริ่มจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็เดินไปสุดทางเลยค่ะ สุดทางก็คือไปจบที่หมู่บ้านแม่กลางหลวงข้างล่างต้องเหมารถชาวบ้านขึ้นมาส่งค่ะ ก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะระยะทางเท่ากันค่ะสามกิโลค่ะใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง
อ๋อนี่เพิ่นแถม
You can request them for help you to take a photo, picture, something like that.
ไกด์ของเราสวัสดีพี่
พี่พีนะคะ
อ๋อสวัสดีพี่เขาหน่อยสวัสดีครับเนี่ยครับ เนี่ยคือว่าที่บ่มานำคือว่าบ่กล้าย่าง
ย่านปวดขา
อืม
มาแล้วมันก็เป็นแต่มันก็เป็นแต่เที่ยวอยู่
อืม
ขึ้นนู่น
ถ้าเป็นทหารก็แบกสัมภาระยางตั้งหกสิบโลพุ่นทั้งของ
เดินทุกวันเลยค่ะ พี่สาวชะนีมือขาวนะคะ หน้ามันจะขาวมือมันจะขาวเนาะ
ว้าว
บางครั้ง
ป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับเนี่ย
แต่บางครั้งก็เจอแถวๆนี้เลยเนาะ
เดี๋ยว
เสียวเนี่ย
โอ้เสียงเสียง
ใช่ค่ะเสียวค่ะ
อืม
มันจะ
ต่อยเจ็บไหมครับ
ต่อยเจ็บ
อืม
ตัวน้อย
บ๊ายบายนะคะ ยี่สิบ
โอ้ว้าว
ไกลไม่ได้ค่ะ
สตรอเบอรี่สดๆจากสวนเลยครับคนละอันเลย
แต่นอก
สดๆจากสวนเลย ต้นกาแฟเหรอพี่
ใช่ค่ะพาราบิก้าค่ะ
โอ้เป็นอย่างนี้
แม่ บ๊ายบาย
ตอนนี้เราเก็บหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็นะปะโกสาวเนี่ยคนนะคนเดปาลีเนี่ยคนเดปาลีคนเดซาฮาเวเกลเนี่ยโอ้ก็กะเด้
เดินไหวไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะน้องจะไปถนนหรือว่าจะไป
ครับ ครับ
บนทางนะครับ
โอ้ หัวต่ำ
จากนักท่องเที่ยว
กลายเป็นผู้ประสบภัยซะเอง เป็นยังไงบ้าง
สบายมากเลย
อ๋อเจ็บป่วย
ได้
<laughs> ข้าวที่สวยแบบนี้
โอ้มีไงบาท
ชะนีมือเขามันจะอยู่ตรงน้ำผานเนี่ยค่ะ
อืมชะนี
บางครั้งก็เจอแถวเนี่ยค่ะ
ว้าว
อารมณ์กับปลาติวอะ
เนี่ย
ลองเราไปดูภูเขาเลยไปดูตรงนี้ ภูเขาเต็มไปหมดเลย
หนาวมากเลยบ่มีอ่ะ ขนาด
มายังโก กลับแบบหาม
มีใครอยากกินอะไรหรือ
ทางนี้หนักจังเลยไปไม่ทันเพื่อนแล้ว ไม่น่าเอาสัมภาระมาเยอะเลย
อันนี้คือคนมาซื้อแกใช่ไหมที่เงินอยู่ในถุง
ครับ ไปก็ไปไอเนี่ย คุณหนูไข่อะไรคะ ทำไมไข่มีตัวเลขอ่ะ
ยังไงนะคะ อ๋อเขาจะจับเรียงคิวไกด์แต่ละคนนะคะ
อ๋อ
ว่าใครที่ได้เบอร์เล็กก็ได้ไปก่อนใครที่ได้เบอร์ใหญ่ก็ไปทีหลังการจับเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องจับคิวกันทุกเย็น
อืมอ๋อครับผมครับ น่าจะร้อยปีไหมครับนี่
พ่อเนี่ยอายุประมาณเจ็ดกว่าแล้วนะคะ
อืมอืม
บดได้นะคะ
อืมว้าว มีเครื่องบดด้วย
อันนี้คือ เขาเขาแม่กลางหลวง
แม่กลางหลวง กาแฟสดจากไร่
ก็เนี่ยเก็บเนี่ยก็เอาดีๆแบบนี้ก็
ชงชง
เป็นข้าวข้าวดอย
ข้าวดอย
ครับ
ว้าว
ข้าวที่เราปลูกเองนะ
กาแฟสดๆเลย
เอาไหม
ครับเอาเอาเยอะครับ
นี่มาจากไหนกันครับ
ขอนแก่นครับ
โอกาสเนาะ
ขอบคุณครับ
ไกลนะ
สมัยก่อนบ้านเรานี่เนี่ยความยากจน ที่นี่เขาปลูกฝิ่นกันนะสมัยก่อนอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เขาทำไร่ทำนา เราอยู่บนดอยเนาะต้องเป็นไร่เผาแล้วก็ปลูกข้าวใช้น้ำฝนอาศัยน้ำฝน แต่ตอนนี้ไม่มีละมีนา และทีนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกลายเป็นหลักการท่องเที่ยวเนาะมีพิธีรีตองเดี๋ยวเกี่ยวกับพิธีเนาะมีเหล้าเขาทำกัน เนี่ยพระราชินีเคยมาที่นี่พระเจ้าอยู่หัวรูปภาพที่นี่ก็ก่อน แล้วก็คนชาวเขากะเหรี่ยงนะ
ครับ
คนที่ใส่ชุดขาวนี่ก็คือว่าเป็นโสด ยังไม่ได้แต่งงาน ถ้าไม่แต่งงานเนี่ยต้องใส่ชุดอย่างนี้ประจำเลย
ครับผม
แล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนอย่างอื่นนะพอแต่งงานเสร็จแล้วจะต้องมีชุดอย่างนี้ ถ้ายังไม่ได้แต่งงานควรใส่อย่างนี้ห้ามใส่อย่างนี้ผิดผิดประเพณี
ครับ
ที่ไปก่อน
เอาทิปให้พี่คนสวยก่อน พี่พีไกด์นำเที่ยวของเราใจดีมากเลย ให้ทิปครับ ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณที่ดูแลเรานะคะ
พี่แกดูแลเราเป็นอย่างดีครับ ว้าว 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 มีร้านค้าสมัยใหม่ด้วย